นับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมาร เพราะเมตตา บารมีหลวงพ่อ ผู้ไม่ท้อค้นจนเจอทางนิพพานนำธรรมมาช่วยคนให้พ้นภัยพานสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรม
ท่ามกลางราตรีอันมืดมิด พระจันทร์เต็มดวงทอแสงนวลตา ย่อมยังประโยชน์ต่อคนเดินทางในความมืดฉันใด พุทธธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงพระกรุณาสั่งสอนแก่ชาวโลกผู้หลงอยู่ในวัฏสงสาร ก็เป็นเครื่องนำไปสู่ชีวิตอันประเสริฐสุดฉันนั้น ดวงจันทร์วันเพ็ญ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำของทุกเดือน ได้ย้ำเตือนเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ให้พร้อมใจกัน รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงตรัสรู้ธรรมและเมตตาเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอนเพื่อประโยชน์สุขแห่งมวลมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย หลังจากพุทธปรินิพพานประมาณห้าร้อยปี เหล่าสาวกต่างรวบรวมพระธรรมคำสอนของพระองค์ ซึ่งจะพอมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ต่างๆบ้าง แต่ธรรมปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และนำมาเปิดเผยจนมีผู้ตรัสรู้ธรรมตามพระองค์ได้เลือนหายไป จวบจนกระทั่ง ได้มีบุรุษหนุ่มผู้บวชอุทิศชีวิตให้กับพระพุทธศาสนา เพื่อค้นคว้าหาที่สุดแห่งแก่นแท้ในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กลับคืนมาอีกครั้ง ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยหกสิบ พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ได้ตั้งสัตยาธิสถาน เจริญสมาธิภาวนาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันว่า ถ้านั่งลงไปครั้งนี้ ยังไม่เห็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิต เมื่อตั้งจิตมั่นเช่นนั้นแล้ว จึงได้เริ่มทำความเพียรอย่างไม่อาลัยในชีวิต ในที่สุด ท่านก็เข้าถึงธรรมกาย นับเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่ได้เป็นเพียงการปฏิบัติตามๆกันมา หรือจดจำจากตำรา แต่เป็นการรู้ การเห็น และเข้าถึงธรรมอันแท้จริง ที่มีอยู่ภายในตนเอง ด้วยการดำเนินจิตเข้าไปในเส้นทางสายกลาง อันเป็นทางสู่ความหลุดพ้น พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เดิมท่านมีนามว่า สดมีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ณ หมู่บ้านเหนือ ฝั่งตรงข้ามวัดสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โยมบิดาชื่อเงิน โยมมารดาชื่อสุดใจ มีแก้วน้อย ท่านเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องห้าคน ตระกูลของท่านเป็นตระกูลคหบดีในคลองสองพี่น้อง ทำการค้าขายข้าวทั่วทั้งอำเภอสองพี่น้อง ตลอดทั้งอำเภอใกล้เคียงอีกด้วย สมัยเด็กท่านเป็นคนเฉลียวฉลาด ใจคอเด็ดเดี่ยว มั่นคง หนักแน่น เมื่อตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว ต้องพยายามทำจนสำเร็จ เมื่อไม่สำเร็จเป็นไม่ยอมเด็ดขาด ท่านช่วยบิดามารดาทำงานตั้งแต่ยังเยาว์วัย จนอายุได้ประมาณเก้าปี จึงได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนกับพระภิกษุน้าชายของท่าน ณ วัดสองพี่น้อง เมื่อพระภิกษุน้าชายได้ลาสิกขา ท่านจึงได้มาศึกษาอักขระสมัย ณ วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม จนสามารถอ่านเขียนภาษาไทยและภาษาขอมได้พอสมควร จึงได้กลับมาช่วยบิดามารดาค้าขาย จวบถึงวัยหนุ่ม ท่านก็ได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับครอบครัว ต้องขึ้นล่องค้าข้าว โดยใช้ลำคลองสองพี่น้องไปค้าขายตามหัวเมืองต่างๆอยู่เป็นประจำ กระทั่งมีอายุได้สิบสี่ปี บิดาถึงแก่กรรมลง ท่านจึงได้ควบคุมดูแลการค้าแทนทั้งหมด กิจกรรมในขณะนั้น มีเรือบรรทุกข้าวอยู่สองลำ และลูกจ้างอยู่จำนวนหนึ่ง ด้วยความที่ท่านเป็นคนมีอุปนิสัยเด็ดเดี่ยว มั่นคง หนักแน่น ไม่ย่อท้อต่อการงาน ประกอบกับที่มีเมตตาจิต โอบอ้อมอารี และมีเมตตา เฉลียวฉลาดในการปกครอง ทั้งลูกเรือและลูกค้าต่างรักและนับถือ การค้าจึงเจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยลำดับ จนกระทั่งได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีฐานะดีคนหนึ่ง วันหนึ่ง หลังจากขายข้าวแล้ว ขณะล่องเรือเปล่ากลับบ้าน กระแสน้ำแม่น้ำในนครชัยศรีที่ไหลเชี่ยวกราก สร้างความลำบากในการถ่อเรือยิ่งนัก ท่านจึงตัดสินใจล่องเรือลัดผ่านคลองเล็กๆ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า คลองบางอีแท่น เป็นคลองที่แคบและเปลี่ยว มีโจรผู้ร้ายชุกชุม ตลอดทางที่ท่านล่องเรือผ่านคลองนี้ ท่านจึงใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ จึงให้ลูกน้องมาถือท้ายเรือแทนท่าน เพราะธรรมดาเมื่อโจรปล้นเรือย่อมทำร้ายผู้ถือท้ายเรือซึ่งเป็นเจ้าของก่อน แล้วตัวท่านได้หยิบปืนยาวบรรจุกระสุนแปดนัดไปยืนที่หัวเรือ ต่อมาท่านเกิดความละอายใจที่จะให้ผู้อื่นสละชีวิตแทนตัวเอง พลันเกิดจิตเมตตาและนึกตำหนิตัวเองว่า เราไม่น่าทำอย่างนี้เลย ทรัพย์ก็ทรัพย์ของเรา เราควรตายก่อนดีกว่า ส่วนลูกจ้างนั้นเมื่อมีภัยมาถึง เขาควรจะได้หนีรอดไปทำมาหาเลี้ยงบุตรภรรยาของเขาได้อีก จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ท่านเกิดความสังเวชขึ้นในใจว่า ตั้งแต่บรรพบุรุษเรื่อยมา ทุกคนต่างขวนขวายทำมาหากินด้วยความลำบาก แต่ก็ไม่มีใครเลยหนีความตายได้ ครั้นแล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานในขณะนั้นว่า ขออย่าให้ข้าพเจ้าตายก่อนเลย ขอให้ได้บวชเสียก่อน เมื่อบวชแล้วข้าพเจ้าจะไม่ลาสิกขา ขอบวชไปตลอดชีวิต
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้ เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน